เราส่งอันนี้เดียวมา
อยู่เด้บ้านเสียเบิ่มติ
ครับ
เออแม่นอยู่แมงวันมันลาย
แต่ก็ของปลาน่ะคืออยู่ของปลาเมียว
นะ สบายดี
ปลาเหมียมน้ำไหลออกทางโน้นเด้
พี่น้องป้องปาย วันนี้มาอีกแล้วนะครับพามาเบิ้งทุ่งไฮ่ทุ่งนา มี เมนูปลานะครับ ลงปลากันครับพี่น้อง พิกัดก็ นาช่างตั๋นนะครับ บ้านปวนพุ ตำบลปวนพุอำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะครับ คุณนะคนปลูกไอ้ ปักสีดานะครับ เป็นมากแล้ว นะพี่น้องเลย นะครับให้เบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งนา บ้านเฮานะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย ได้ซนนำโฮมไม้เอานะครับ พามาเบิ่งคนเนี่ย เพิ่นเฮ็ดขี่เรือน้อยลง ใส่ด่างนะครับ ใส่ด่างหาปลาพุ่นนะลอยอ่องล่องอ่องล่องพุ่น อืมลงผู้เดียว เสียให้เบิ่งบรรยากาศ นี่ครับ โควิด กำลังระบาดนะครับแต่ว่าอยู่นี่บ่มีหรอกครับ แต่ว่าป้องกันไว้นะครับ อันนี้อัน <coughs> มีอย่างก็ละ บักคุยแห่ใหญ่ นี่มากบักใหญ่เลย นี่ก็เป็นโลกไก่เพิ่น เป็นฟาร์มไก่ชนนะครับ ฟาร์มโชคเลืองชัยนะครับ <coughs> นี่ครับเป็นไส้ด่าง สูงต่ำดีบ่ ตึกตึกตักตักดีบ่ อ๋อ อ๋อ แปลว่าด่างตาห่าง อืม โอ้จนไหม้พี่น้องเอ้ยแดด ฮ้อนคัก พุ่นลำไยกำลังเป็นซอเป็นซอดอกนะครับลำไยกำลังเป็นช่อ เป็นช่อดอก อืมหลอดซ้ำ ติดอยู่ห้องบูอยู่ <laughs>
อยู่ตัวบ่อยู่
เอาต้องหาด่างตาน้อยกว่านี้มา โอ้ยบรรยากาศ ดีคักขนาดพี่น้องเลย มันห้านาทีวะเนี่ย ก้านแดงๆนะครับ ก้านมันก็แดงๆ ผักหวานนะครับผักหวานป่า ฝนตกใส่กำลังปรุง อันนี้ก็สะเดานะครับ ยอดสะเดาขมกับหวานอยู่นำกันด้วยเนี่ย เบียร์บ่ละหึ ให้เบิ่งบรรยากาศพอเป็นพิธีพุ่นมุ่งเลี้ยงวัวครับ นะครับเลี้ยงวัว เรียบๆพุ่น อ่ะรอลุ้นพี่น้อง
ผู้ลางานมันก็มีดิ
หน้าฮาอะไรพูดพูดลางานกันมาก็ไล่ครับ
ว่าน้อยบ่ได้ติดรถมา
อืม
เอาตาเพิ่นเอาแล้วบ่
เอาละ
เออ มาเนี่ยลงน้ำโคกน้ำอันนั้นน้ำอารมณ์
พี่เด้อ เอาน้ำส้มกับมีน้ำโค้กกับมี ดังไฟเผาสินะพี่น้องมันเนี่ย
อืมเผาทนนะ
อืม อืม
อืม
พอได้ต้มเลยเผาอยู่พูนะ อืม บ่ในกู้เลยตี
ต้มต้มทั้งขี้เลยตัน
นะครับ
ต้มทั้งขี้เลย
อืมแม่นปลา
แต่ก่อน เอาปลูกเยอะดิ
พี่น้องมาแล้วพี่ ปลาย่างนะครับปลานิลนะครับ ลงสระเมื่อกี้เนี่ย ไปหมดแล้วพูนะ
เออมันมีฟ้าทลายโจรกับไอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ได้แปดตัวนะครับ
หนุมาน
พูดนะโอ้ยคักคัก
หนุมานประสานกาย มากัน ผมมาเลี้ยงไว้อยู่แล้วผมโอ้ย แล้วนี่คือบ่เอาเสียปัญญาอะไรเนี่ย
ปลาย่าง
คุณลอกอะ เสียปัญญาก็มีอยู่ในแม่ครัว
อืมมีอยู่ชื่อคนนี้เข้ามาห้าทีมั้ง มากันคนนี้เข้ามาห้าก่อนเลยว่ะ
เขาเที่ยงพี่น้องกินข้าวเที่ยง ปลาเผา อืม อืมเจียวส้มแซ่บๆอืม เนี่ยมุงเสียบมันนะ ขี้คมๆมันเนี่ย
ตากับยายกับวันไหนล่ะตัน
ผมไปส่งวันอาทิตย์นะครับ
อืม
อืม เดี๋ยวพี่น้องแซ่บ